สวัสดีพี่น้องสุขุสุคน เสียงผ้าห้องพี่น้องได้ยินอยู่บ่ สวัสดีพี่น้องป้องปาย ดูแลสุขภาพกันให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ เห็นน้องแคทเห็นยังนอมาเบิ่งน้ำกันพี่น้อง พ้นห้ำ งิ้วนางไปปอกอยู่บ้านหญ้าลายมือเลย
สบายดีพี่น้อง คนทำงิ้ว
<laughs> นางสิว่าหยัดเสื้อหยัดมอนไว้ส้มมาหญ้าพี่น้องเอ้ยแต่จะหึงบ่ได้ดอกโลกอันนี้มาแล้วบ่ได้แต่งดอกงานนางนะเป็นมันอยู่นี่ล่ะ บ่ต้องแต่งดอกงานนะ บ่ต้องกินดอกดองนะ
แต่งก็แต่งกันให้ครอบครัว
<coughs>
เหมือนเกินหาคน
แต่งก็แต่งแต่ในครอบครัวจะบ่เกินหาคน คันคนตายก็บ่ให้ซุ่มนุมกันฮอดสิบคนนะพี่น้องเอ้ยบ่ให้เผาโลงเผาศพนะเอาขออภัยด้วยพี่น้องเด้อเว้าซื่อโพด <coughs> ผ้าก็ห้องหึ่นๆอยู่พี่น้องโอ้ย อ่าติ ฝนตกหักเหือนะย่อยสะๆพี่น้องเอ้ย
คนตกห้ามพี่น้องเอ้ยตาเขาได้มือ
เอามานะเอามาเนี่ยเด้อสะ
ลากเขามาแล้วก็แม่
บ่แล้วมึงเอามาตอนไหนให้ปังนะ
เอามาใส่กระสอบมา
แก่มาจากสอบ
นี่หาสอบ
หิวหาสอบ มันก็ได้ไปสอง
สองสองหยาบเด้ มันจะ อันนั้นมันก็บ่ทันได้แห้งอันนี้มันก็แห้งแล้ว
อืม นางสิกะเกียมเมียนหยัดเสือหยัดมอนไว้ส้มมาปู่ย่าป้าลุง แต่ความฝันของนางปีนี้ปีหน้าก็คือสิบ่ได้กินดอกดองนะพี่น้องเอ้ย คือพี่น้องเห็นนี่ล่ะไปกินแล้วกับ แล้วหลายๆคนก็สิถามว่าน้องแคทแต่งงานละบ่ ยังบ่ทันแต่งพี่น้องเอ้ยขอส่ง ครอบครัวเคยแล้วครอบครัวน้องแคทก็บ่พร้อมหั้นนะพี่น้องเอ้ยพี่น้องพาห้องได้ยินบ่
ข้างนอกพี่น้อง คน มาซอยในพี่น้องคนก็แห้งมาแห้งมา
อืม โหปิวไปเบิดเลย
ให้มันไปน้ำแน่ มันจังแล้วไว้
มันสิเข้าดังตากล้องพี่น้องเอ้ย โอ้ยบรรยากาศ แนมไปแนมมาประเทศหมักผ้าบ่าวพังลาว เป็นตาเอามาเจียแท้ โอ้เห็นยังกะอยากอันนั้นเนาะ
อือฮึ
เพิ่งไปได้สิหยัดละบัดนี้
จักงามไหนแหละ
ใส่สอบเมียน ฝนตกกับบ่สมฮ้อนพี่น้องเอ้ย
มันสิแห้งอยู่มื้อแลงไปเงี้ยงเขียด
อืมเตรียมรถเงียงเขียนเงียงอึ่งโอ้ยสิเมื่อสะโคมก็จะว่าไผดับบ่จักบ้านเฮานะคันฝน คันฝนตกผ้าฮ้องนะไผอยากดับเลยพี่น้องเอ้ยจักเป็นยังไง จักมันเป็นยังไง <coughs> พ้นแล้วสิพาถือไก่เจ้ อะไรล่มเนี่ยอุ่นหนาอ้วนลังอยู่จะมันสิไปทางใด เขาดังภูขาเบื่ออะไรพี่น้องเอ้ย
ใช่เลยอัดไว้ อัดไว้มันก็ขาตา
เฒ่าแม่สิดังไผเห็นหยังเนาะ
ได้ยินได้ยินข่าวว่าต้มอึ่งป่น
ต้มอึ่งป่น อ่ะก้อยบ่อยากบาลายายถ้าแม่สิดังไผต้มอึ่งว่าซั่นพี่น้อง อยู่ในกระท่อมน้อยพี่น้องเอ้ย เพิ่นยังบ่ทันได้ฮุบครัวเขาครัวงามเฮาอยู่ แต่ก็บ่ได้งามลื่นบ้านลื่นเมืองดอกครัวก็ได้อือ
อัดก้อย
มันเต็มดังเต็มตาตากล้องไปแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ย
พี่น้องเอ้ย มันลมพี่น้องเอ้ยงิ้วผู้ขาละปิ้วไปเบิด ผู้ขาว่าสิให้มันแล้วก่อนฝนตก บ่แล้ว
เสียใจค่ะ ฝนไม่ได้รอท่า ลม ลมแกมผลพี่น้องเอ้ย โลกน้ำมาน้ำผลหรือเนี่ยหรืออีหยังก็บ่ฮู้พี่น้องเอ้ยแต่ก็ย้านไว้ก็ดีโอ๊ย เผื่อมันเตะสังกะสี อืม ทั้งลมทั้งฝนแต่ฝนน่ะบ่แห้งหั้นนะพี่น้อง จักแนวใด
บรรยากาศยอดข้าวยอดข้าว
นอดผ้าไว้เอ็น จังได้ก็ดูแลสุขภาพกันได้พี่น้องเอ้ยอุ้ย เป็นห่วงพี่น้องอหลี เฮาก็สิดูแลสุขภาพเฮาคือกัน สิอดใจบ่เข้าเมืองพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่ซุมนุมคนหลาย อยู่แต่ในครอบครัวเอ้ยน้องนี่ก็พอเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ตอนนี้มาสนอยู่ตารางบ่าวฟังลาวพี่น้องเอ้ย <coughs> แล้วมื้อนี้นะนางสิแล้วอยู่บ่สิถามว่า โอ้
ว่าสิให้แล้วอยู่พี่น้อง
บ่แก่เขาอีกพ้นมันพระถึงนะ
อันบ่แล้วนี่พอแห้งนี่เปียกพี่น้องเอ้ย เริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่
ตากใหม่
ตากใหม่
ตากใหม่ก็บ่งามได้บัด
เอาไปหยัดกับมอนถึงล่า นางไปแกะอยู่บ้านหญ้านางผู้เด้อพี่น้องเอ้ยจักแม่นจักมื้อ ไปต่อยเอางิ้วหญ้าพี่น้องเอ้ยมาหยัดผสมมาหญ้า <laughs>
พูดเหรอพี่น้อง
คูณบ่ว่าซั่น ไปต่อยเอางิ้วหญ้าไปต่อยเอางิ้วปู่
อันนี้ยังว่าแกเองพี่น้องเอ้ยต้อหยัดแล้วนะแหงหญ้าต่อยหญ้าอิ่วหาย
โธ่ พี่น้องเอ้ยหญ้าเขาน่ะดีขนาด เฮ็ดเอาเฮ็ดเฮ็ดเองสมมาตัวเองซั่นตัว โอ
เห็ดเห็ด้ไว้ตรงมาตัวเอง
เฮ็ดไว้สมมาตัวเองโอ้คักเด้อยายเฒ่าอะนะ <coughs>
อันนี้ก็นั่งบอกอยู่ได้ว่า ตั้งขี้ข้านกิ้วอะไรให้แกเมื่อว่าซั่น
โธ่
นั่งขี้ดิ้วหาย
เริ่มแห้งมาแห้งมาแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นบ่สายฝนเห็นบ่เห็นบ่เสียงอ้าอ้ามาแล้วพี่น้องเอ้ย
เลี้ยงเลี้ยงเขียดได้เลย
เตรียมเยี่ยงกบเยี่ยงเขียด
มันทอดหน้าในเขียดทำหอ
โคมกับพากันสาเมียนผู้ถ้าแม่ดังไพ่ลุกผ่าผ่าอยู่พี่น้องเอ้ยมันสิต้มอึ่งอ้ามักม่วงสุกน่าบักนะอันเก็บมักม่วงสุกได้แล้วล่ะพุ่นพุ่น
ไม่ใช่ก็ความไม่ของใต้
อืออืมมักม่วงสุกหล่นพี่น้องเอ้ยอยากไปเก็บอยู่หักย่านยันลมยันฝน
มาที่ร้านแห่งเต็มท้องก่อมือ
อ้าหมอน้อยๆได้เต็มสองกอมือพูๆๆสิข้างจ้องไปย่านบักม่วงสุกนำเด็กน้อยกับพี่น้องแม่แทนไปย่านบักม่วงสุกนะไปได้แม่
มันลงมันเลยลง
เหมือนพ้น เหมือนพ้นหัวบ่ในกระท่อมเท่าแม่อยู่นะ <coughs> เหมือนพ้นพาเขาไปบ่โอ้ย
ไปกู้
นั่นนั่นลมเขาหุบเขามันพาเขาเลยนี่นี่มันหอดได้ฮะผู้แกเขาได้ผู้
หอดดอกไปกู้เครื่องก่อนพ้นฟ้าใส่เครื่องเปียกก็ได้
พี่ลึกพี่โลคันตกก็ตกบ่ซื่อบ่ดีพี่น้องเอ้ยลมมานำเฮาแล้วย้านเฮานะพี่น้องเอ้ยเฮาย้านแนวเดียวแหละย้านลมเพราะว่ามันเคยเอามันเคยเอาอัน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 เถียงเฮาไปพี่น้องเอ้ยหลังคาเถียงเฮาแต่เฮายังอันแต่เฮายังเป็นสาวน้อยอยู่นะพี่น้องเอ้ยเอาหลังคาเถียงเฮาไปหลุดย้านเลยพี่น้องเอ้ยแต่ยังน้อยน่ะอยู่นานอนนาบ่ได้เข้ามาบ้าน <coughs> ทั้งลมทั้งฝนใครแต่บ่แห้งปานใดลมก็ได้ <coughs>
เราจะเสร็จไหมนี่
ก็ได้ว่าอิ่วเอาในมันออก
อิ่วได้เพียงอิ่วยังไงนะคะ
เห็ดไส้
อิ่วกันอิ่วแน่ใส่สองไฟสกอน
ทู่ข่าวแขวอืมนี่นะก็ได้เต็มมันทุกอย่างผู้มาห่วงนะอืมมันมาข่าวแขวตากล้องพี่น้องโอ้ยลมมันจะไปทางใดดีล่ะบาดนี้ซื้อไว้ละมอนน่ะสิหยัดนะ
บอกโตซื้อมานะหยาดเพิ่น
หยัดไว้เลย
เอาซื้อซ้อนซื้อทุก
สามสิบหกหน่วยพูอืมสามสี่เอาพี่น้องเอ้ยหญ้ากระปูนางสมมาสามสี่เอา
ถ้าบ่ได้ชมมาเบิดได้พี่น้อง
<laughs> ก็นึกว่าเอามายัดแล้วสิเอาไปสมมาให้ปู่กับย่าเบิดโย
ดูกับสิบหน่วยแล้วไป
รู้สึกกับสิบหน่วยนางว่ะพี่น้องเอ้ย
ที่เหลือกันที่เหลือก็เป็นของนาง
ผ่าห้องเลยพี่น้องคืดย่าน
แต่งกะเซ็ตไปน้ำลายลาย
ขาอัดขี้ไข่กัด ขี้ไข่กัดขาอัด
หนู
ทั้งหนูทั้งขี้ไข่คน ผ่าห้องลายเลยพี่น้องเอ้ยสิได้ลาเลยพี่น้องเด้อคลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ที่แม่สุขุสุคน ร่ำรวยโชคมันโชคดีฝากกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้ออย่างไรก็ดูแลสุขภาพกันให้ดีเด้อพี่น้องเด้อ เป็นห่วงหักและเคารพจากเกษแดกเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย